สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าก็จะปามาทำมะเขือยาวชุบแป้งทอดนะเจ้า อันนี้จะเป๋นมะเขือยาวนะเจ้า เจ้าหั่นแล้วเนาะเจ้า อันนี้หั่นแล้วเจ้า นี่เจ้า อันนี้เจ้าก็จะมาใส่แป้งเนาะเจ้า แป้งโรยไปนะเจ้า เจ้า เขือยาวชุบแป้งทอดจ้า อร่อย อร่อย ทำกิ๋นง่ายๆ เจ้า ทำกิ๋นง่ายๆ ตี้บ้านนะเจ้า เจ้า เจ้าก็จะใส่แป้งไปเนาะเจ้า ก็คนหื้อมันทั่วๆ กั๋นนะเจ้า คนแป้งหื้อมันทั่วๆ มะเขือเนาะเจ้า เจ้า แล้วก็พักไว้นะเจ้า พักไว้ก่อนเนาะเจ้า เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็จะมีไข่นะเจ้า เจ้าจะใส่ไข่สามฟองนะเจ้า ไข่สามฟองเนาะเจ้า สอง สาม ตีไข่มันเข้ากั๋นเนาะเจ้า เจ้า เจ้า อันนี้ก็มะเขือนะเจ้า มะเขือคลุกแป้งแล้วนะเจ้า เดี๋ยวจะนำไปทอดเนาะเจ้า ไข่นี่เจ้าก็จะใส่อันรสดีไปหน่อยนึ่งเนาะเจ้า เจ้า เรียบร้อยนะเจ้า ไปทอดก่อนเจ้า ใส่น้ำมันไปจ้า น้ำมันฮ้อนแล้วเนาะเจ้า เจ้าก็จะเอา นี่นะเจ้า นี่มะเขือเนาะเจ้า จะเอาใส่ไข่นี่นะเจ้า ทอดทีละน้อยเนาะเจ้า เจ้าก็จะใจ๊จ้อนนะเจ้า ใจ๊จ้อนตักเอาเนาะเจ้า นี่นะเจ้า ใจ๊จ้อนตักนะเจ้า เอาลงทอดเลยเจ้า เจ้า บ่ได้เอาเต๋าแก๊สมา เอาอันโทรศัพท์มาไว้ไก๋ไฟเนาะเจ้า เอามาไว้ไก๋ๆ นะเจ้า กั๋วมันฮ้อนนะเจ้าเนาะ กั๋วโทรศัพท์ฮ้อนนะเจ้า นะเจ้า มะเขือนี่ก็จะมีความหวานอยู่ในตั๋วแล้วเนาะเจ้า น่าทานก่อเจ้า รอกำนึ่งเนาะเจ้า นี่กลับด้านแล้วจ้า เจ้า สีสันสิเจ้า มาลองทำตวยกั๋นผ่อเน่อเจ้า มะเขือยาวทอดกรอบจ้า เจ้า ไหนออกก็ เสร็จก็ตักออกก่อนเนาะเจ้า ตักมาพักไว้ก่อนนะเจ้า เจ้าก็จะทำต่อเนาะเจ้า นี่ซุปไข่เนาะเจ้า ซุปไข่ก็ตักลงไปนะเจ้า ทีละสองแผ่นเนาะเจ้า ใส่ไว้นะเจ้า ทำกิ๋นง่ายๆ ตี้บ้านนะเจ้า กับน้ำพริกกะปิก็ได้นะเจ้า กับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะเจ้า ทอดไฟอ่อนๆ เนาะเจ้า เจ้า เสร็จแล้วเจ้า นี่นะเจ้า น่าทานก่อเจ้า มะเขือยาวชุบแป้งทอดนะเจ้า นี่นะเจ้า เฮาจะกิ๋นกับน้ำพริกกะปิก็ได้นะเจ้า หรือจะจิ้มซอสก็ได้นะเจ้า น่าทานก่อเจ้า อื้อหือ มาทานตวยกั๋นเน่อเจ้า ลำเจ้า กิ๋นง่าย จิ้มซอสนะเจ้า กิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า เพราะว่ามะเขือเนี่ยมันมีความหวานอยู่ในตั๋วแล้วเจ้า เฮาบ่เติมอะหยังเนาะเจ้า เติมแต่ไข่แล้วก็ใส่รสดีไปหน้อยนึ่งนะเจ้า ลำเจ้า จิ้มซอสเจ้า ซอสมะเขือเทศ ลำแต๊ๆ เจ้า น่าทานก่อเจ้า แต่อี้ก่อเนาะเจ้า